ตัวผู้ตัวนี้อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขียดตะปาดผสมพันธุ์ออกไข่
ขอแค่แอบมอง <laughs> ขอแค่แอบมองนะคะ อุดมสมบูรณ์มาก อ๋อ ลงไปซะแล้ว เวรยาม
กลับมาดูอีกครั้ง เป็นอย่างนี้ไปแล้ว ตัวเมียตัวใหญ่ ตัวผู้สองตัวตัวเล็กนะคะ นั่น ตัวเล็กอยู่ข้างหลังตัวเมียตั้งสองตัว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ธรรมชาติของกระปาด บังเอิญโชคดีเดินมาเห็นกระปาดออกไข่ ไม่เคยเห็นกระปาดออกไข่สักทีก็เลยมาจ้องแอบดู เดี๋ยวถ่ายภาพฝากท่านผู้ชม ใครไม่เคยเห็นก็มาดูด้วยกันนะคะ ดูไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะเป็นยังไง เนี่ย เคยเห็นแต่ตอนมันทำรังเรียบร้อยแล้ว ไปเห็นอยู่หน้าน้ำที่ไหนที่บ่อที่บึงที่หนองจะเป็นฟองขาวๆเกาะ มาเห็นวันนี้โอ้เจ้ากระปาดนี่เองออกไข่ ไข่ใส่ฟอง เรียกอะไรนี่ ฟองน้ำฟองอากาศสร้างเองอะนะ ไม่รู้มาก่อนว่าต้องมีตัวผู้สองตัวมาช่วย <laughs> หรือมันไม่ค่อยมีตัวเมียก็ไม่รู้นั่นเนี่ย แต่ในสวนนี่มีกระปาดเยอะเลย มันไม่มีที่ไข่ ฝนไม่ตกฟ้าร้องอย่างเดียว ก็มาไข่ใส่ถังน้ำ ถังน้ำนี่ใช้เติมปุ๋ยเติมน้ำรดต้นไม้ในสวนนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้มาหลายวันยังมีเหลือน้ำนิดหนึ่งอ่ะ ก็เห็นกระต่ายมาออกไข่ เอ้ยไม่ใช่กระต่ายฮะ กระปาด <laughs> พูดผิดดูแต่กระต่าย ขออภัย เนี่ย มาดูนะก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้รายละเอียด ไม่รู้จะพูดจะพากย์อะไรก็ดูให้ภาพมันฟ้องเองนะคะท่านผู้ชม เนี่ย สามตัว ตัวเมียตัวใหญ่ ตัวผู้ตัวเล็ก ข้างล่างเป็นน้ำ ตัวผู้สักสองตัวเนี่ย ขาใหญ่ๆนั่นเห็นเป็นขาตัวเมียนั่นน่ะ จะโยกขาสร้างฟองไปด้วย ใส่ตัวเมียจะออกไข่ ตัวผู้ก็ทำหน้าที่ตัวผู้ไป ตัวเมียก็ทำหน้าที่ตัวเมียไป ไม่เคยเห็นก็มาดู ใครไม่เคยเห็นก็ดูนะคะ มันจะ นานแค่ไหน น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะเนี่ย แอบมองไปก่อน เก็บภาพเป็นที่ระลึกมาฝากท่านผู้ชมนะคะวันนี้ <laughs> เอาไว้ให้ท่านผู้ที่อยากชมนะ เนี่ยตัวผู้สองตัว น่าแปลกเหมือนกันเนาะ กระปาดตัวเมียตัวใหญ่มากเลย ตัวผู้ตัวเล็กนิดเดียวสองตัว ช่วยกัน ขยันเลยนั่นเนี่ย <laughs> ดูฟองอากาศเริ่มเป็นสีเข้มขึ้นน่ะ <laughs> สีเข้มขึ้น ตอนแรกก็จะเป็นฟองอากาศขาวๆ นานๆไป เริ่มเป็นสีเข้มออกน้ำตาลแล้วแสดงว่าคงจะโดนอากาศแห้งแล้วมั้ง ตรงขาวๆนี่ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ถูกสร้างฟองอากาศออกมาเรื่อยๆ ก็คงจะตัวเมียก็คงจะไข่ไปเรื่อยๆ ตัวผู้ก็คงจะปล่อยน้ำเชื้อออกมาแล้วก็ ช่วยกันสร้างฟองอากาศ ฟองอากาศนี้ไม่รู้ว่ามาจากตัวไหนนั่นเนี่ย มาจากตัวผู้หรือตัวเมีย คงต้องไปศึกษาต่อไป มาเห็นโดยบังเอิญ ก็ถ่ายภาพไปดู เอาบันทึกไว้ ใน YouTube สักหน่อย มันไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นจริงๆนะ เกิดมาเนี่ย กระปาดออกไข่ มีที่ไหน มาเห็นชัดๆแบบนี้ มาแอบมองก็พอนะคะ <laughs> เดี๋ยวตาจะเป็นกุ้งยิงหรือเปล่า มาแอบดูกระปาดออกไข่ <laughs> ผสมพันธุ์กัน ดู เนี่ย ตัวเมียนิ่งเลยนะ แต่ดูเหมือนขาขยับขยับขยับเลย จะไปนิ่งได้ยังไงเนาะ เกาะฝาตั้งสองตัวถ่วงน้ำหนักดี มีฟองอยู่ข้างล่าง ฟองก็เริ่มจะ ติดผนังแล้วนะคะ ผนัง ถังน้ำ นานพอสมควรนะ ดูนี่สงสัยจนโน่นแหละ จนกว่าจะออกไข่หมดหรือไม่ก็ ฟอง ตัวนี้ฟองไข่ตัวนี้แห้งไปหรือไงไม่รู้ เดี๋ยวรอดู ตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงใครจะไปก่อนไปหลัง ดูไปเรื่อยนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งจากกันนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็อยากรู้ <laughs> มาแอบดูกับปาด แอบมอง เนี่ยอยู่บ้านสวนนี่เอง กระปาดเยอะในนี้ไม่ค่อยมีใครเก็บไปกินหรอกค่ะ ไม่มีใครกิน เห็นทุกวัน บางวันก็มากินน้ำตามถังตาม ใบไม้เนี่ย เดินมาส่อง จะเห็นบ่อยอยู่ แต่ไม่เคยพบเจอกระปาดออกไข่วันนี้ไม่รู้บังเอิญยังไง โดนใจให้มาเจอกระปาด เดินมาตรงนี้พอดี ว่าจะมาส่องดูอย่างอื่นนะว่าจะมาส่องไฟดูแมลงอะไรมากินพืชผักหรือเปล่า แต่บังเอิญมาเจออยู่ใน ถังน้ำเห็นกระปาด จ้องจ้องมองมองกันอยู่ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเห็นกระโดดลงน้ำไปแล้วก็เดินหนีพอกลับมาอีกทีหนึ่งเห็นเป็นอย่างนี้ซะแล้ว <laughs> ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอานะท่านผู้ชมนะ <laughs> แม่ยายเอ็กก็บอกไม่ถูก เอาภาพแปลกๆสวยๆงามๆมาฝากวันนี้ มาไม่เคยเห็นก็มาดูเอา วันนี้ฝนก็ไม่ตกฟ้าก็ไม่ร้องนะคะ วันนี้ ไม่มีฝนตกไม่มีฟ้าร้อง หรือมันร้องอยู่ที่อื่นได้เวลาจะออกไข่แล้ว พากันมาหาที่ออกไข่ ฝนฟ้าไม่ตกไม่มีน้ำ มาเจอน้ำในถังก็พากันจัดการไข่ซะเลยมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอแอบมองซุ่มอยู่เงียบๆนะคะ เสียงดังเดี๋ยวเขาจะตกใจ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอยากรู้ตอนสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอฟังเงียบๆ ฟังเสียงอย่างอื่นไปก่อนจิ้งหรีดจิ้งไรไปตาก็จ้องมองกับปาดไปก็แล้วกันนะคะ จะขอเงียบๆ เดี๋ยวตกใจวิ่งหนีซะละ <laughs>